กลับเข้ามาสู่ไมค์หมดหนี้มหาโชคนะครับตอนนี้เรายังคงอยู่กับผู้ท้าชิงคนใหม่วินจากน่านครับมาขอโชคเพื่อการศึกษาซึ่งเสียงร้องของเขาจะโดนใจคณะกรรมการจนชนะบาร็อกได้หรือไม่ไปฟังกันเลยในเพลงหยาดเหงื่อเพื่อแม่ครับ
ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์เห็นตอนแม่นั้น ลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมา พออยู่ก็ท้อ มอสานต่อเพื่อแม่ทุกอย่าง ทำงานรับจ้างหาทางสร้างฝัน วันรอ ได้เงินบาทได้ อย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ ส่งรายเดือนมารอ คงพอให้แม่สบาย ผ้าสิ้นพื้นใหม่ถูกใจซื้อมาใช้ หน่อย อาหารอร่อยถูกปากแม่อย่าห้ามใจ งานหนักงานเบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้กอดลูกชายในวันที่กลับคืนนา ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดบันทอนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียได้ดอกนะแม่จ๋าขอเพียงวันลูกคืนนา ได้เห็นแม่มี สุขใจ
เชิญอาจารย์แม่ฮะ
คุณยายปีนี้99ใช่ไหมอายุ
ครับ
99แต่ท่านแข็งแรงมากน่ารักน่ารักนะลูก เห็นแล้วมีความสุขไปด้วยลูกหนูก็เป็นโอกาสดีได้ดูแลท่านนะคะแล้วก็ได้ดูแลพ่อแม่เป็นเรื่องที่ดีมากลูกแต่วิน
ครับ
เวลามันเดินเร็วมากนะลูกเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะคิดทำอะไร ต้องทำ พื้นที่ที่ปัวตรงนั้นนะมันสมบูรณ์มากแม่เคยไป คนลูกทุ่งจะต้องเคยไปที่นั่นทั้งอากาศทุกอย่างมันเหมาะกับการปลูกผักมากเลยเราต้องปลูกผักให้ยายกินเองเริ่มจากตรงนี้ลูกอาหารการกินที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองลองดูนะลูกนะ
ครับ
ให้แง่คิดไปคิดดูแล้วกันเริ่มจากเด็กมันก็จะได้เปรียบคนอื่น
การที่เรามุ่งมั่นในการเรียนก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราก็เห็นว่าแม่กับพ่อเหนื่อยมากกับการที่เป็นเกษตรกรแล้วก็มันต้องรอฟ้ารอฝนซึ่งทุกคนก็เป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณยายซึ่งท่านก็อายุมากและแถมมีโรคเข้ามาด้วยอย่างก็ตามก็ขอให้กำลังใจนะสำหรับการที่จะทำทุกๆอย่างเลย
ครับ ครับ
น้องวินลูกวันนี้มาสู้เพื่อครอบครัว
ครับ
เราจะได้เงินทุนเป็นค่าเล่าเรียนเต็มจำนวนหรือเปล่าไม่รู้แต่สิ่งที่วินได้กลับไปก็คือได้ทุนแห่งความดีความกตัญญูนะลูกขอให้เป็นเครื่องนำทางนะลูกให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆผู้ใหญ่รักและเมตตาลูกแล้วก็สำเร็จในการศึกษาส่วนเรื่องการร้องเพลงในวันนี้ลูกสำเนียงการออกคำลูกวินเป็นเด็กรุ่นใหม่ อาจจะมีทอทหาร เป็นชอช้างอยู่
ครับ
นะลูกอันนี้ภาษาลูกทุ่งอาจจะต้องเข้มงวดสักนิดหนึ่งมันต้องให้ความสำคัญกับเขานะลูกไปฝึกเอา
ครับ
นะครับ
คือฟังเสียงข้างหลังเนี่ย วินเป็นคนที่มีเสียงน่ารัก ที่บอกเลยเป็นคนเสียงน่ารักแต่สำหรับวิธีการวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าวินยังไม่เก่งอาจจะด้วยการฝึกฝนที่ยังน้อยไปเวลาที่แม่ฝึกเนี่ยแม่ฝึกทีละประโยคเลยนะ ฟังต้นฉบับแล้วร้องทีละประโยค ฟังต้นฉบับแล้วร้องทีละประโยคเอายังไม่แม่นกลับไปที่ต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ จนกระทั่งคล่อง นะคะยังไงก็วันนี้
ครับ
ขอให้กำลังใจในทุกๆเรื่องนะครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนการร้องเพลงอะร้องธรรมชาติดีแหละลูกน่ารักแต่ว่ายังไม่เก่งต้องยอมรับนะ ลูกเอื้อนก็ยังน้อยเมโลดี้ยังไม่เสถียรแกะเพลงอะไรยังมาดูลอยๆดูเพี้ยนๆดูอะไรเงี้ยลูกแต่ก็ฝึกได้
ครับ
ฝึกจริงๆจังๆมันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งได้ลูกแม่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณครับ
เชิญพี่อันฮะ
ครับน้องวินอย่างที่แม่ๆเขาแนะนำแบบว่าทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีรายได้เสริมขึ้นมาได้พี่ก็คิดว่าหาอะไรเสริมทำมันอยู่รอบตัวน้องวินเลยก็ให้น้องวินตั้งใจแล้วก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
แชมป์6สมัยของเราบาร็อกจากกรุงเทพมหานครครับ บาร็อกนะครับมาขอโชคเพื่อการศึกษาตอนนี้เขาสะสมเงินไปทั้งสิ้น 174,000 บาทสมัยนี้สมัยที่ 7 ของบาร็อกนะครับผมบาร็อกเพลงที่จะร้องคือเพลง
คาถามหานิยมครับ
คาถามหานิยมเชิญครับ
โอม จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงา โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอยากให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปีพบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอม มัวเป่าคาถามหา อะไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
เชิญอาจารย์แม่
สวัสดีลูกบาล็อกสวัสดีครับเพลงนี้นี่ประกวดบ่อยไหมใช้บ่อยไหมลูก
เชิญครับ
ไม่เคยร้องเลยครับที่ไหน
ไม่เคยร้องเลยลูก
ไม่เคยนะครับ
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเหมือนยังไม่ค่อยเข้าเหลี่ยมเท่าไหร่ โอมนี่มันต้องโอมเหมือนเสกคาถาเลยนะลูกไม่ดุดันแต่เหมือนให้มันขลัง ให้มันรู้สึกว่ามันขลังเหมือนเราจะเป่าคาถา อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องแตะเพราะหนูเป็นแชมป์ลูกมาตรฐานมันสูงตรงนี้มันอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยลูกนะครับแต่โดยรวมก็เพราะค่ะลูก
ขอบคุณครับ
เชิญพิธาครับ
สวัสดีลูกบาร็อกเจอกันวันแรกเนาะคือสิ่งที่แม่เห็นคืออุปสรรคของการปล่อยเสียงคือแน่นอนดัดฟัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปล่อยเสียงออกมาแล้วเนี่ยมันเหมือนออกมาไม่สุด นี่คืออุปสรรคเห็นอยู่ แต่สิ่งที่แม่อยากจะบอกในทุกๆคนเลยที่มาประกวดเราต้องทำความเข้าใจเรื่องเพลงก่อนการปล่อยเสียงหนักเบา มันต้องมีในเพลงนั้นๆดังนั้นการทำความเข้าใจในแต่ละท่อนแต่ละตอนของเพลงมีความสำคัญมากๆในช่วงเวลาไหนที่เราต้องการใส่คำชัดๆต้องใส่
ครับ
อันไหนเราจะแผ่วเพื่อให้เกิดการอ้อนต้องทำก็นี่แหละที่ฝากเอาไว้ส่วนอื่นคือค่อยๆไปปรับปรุงปรับนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
เชิญพี่เอฮะ
การแกะเพลงเพลงนี้ดูเหมือนง่ายแต่ว่ามันมีรายละเอียดจริงๆเมื่อกี้บาล็อกร้องตัวนี้ว่าภาวนาท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีเนี่ยจริงๆต้องพบคนใจดี ถ้าร้องพบคนใจดีตรงไม่ถูกหรอก เล็กๆน้อยๆเองเห็นไหมรู้ว่าขึ้นนิดเดียว อารมณ์เพลงมันเปลี่ยนทันทีเลยนะลูก ฝากไว้เท่านี้ลูก
ขอบคุณครับ
เชิญพี่อั้นฮะ
เพลงนี้ก็โอเคครับน้องก็ทำได้ออกมาดีแต่ว่าก็มีนิดๆหน่อยๆตามสไตล์อาจจะไม่ค่อยชินเพลงด้วยนะก็น้องสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้
ครับ
เชิญพี่หนิงหนิงครับ
วันนี้ก็ประทับใจในเสียงของบาร็อกนะคะเป็นโทนเสียงที่อบอุ่นแล้วก็ ค่อนข้างที่จะหนักแน่นเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ผู้ท้าชิงคนใหม่ของเรานะครับวินจากจังหวัดน่านครับมาขอโชคเพื่อการศึกษาแชมป์6สมัยของเราบาร็อกจากกรุงเทพมหานครมาขอโชคเพื่อการศึกษาเช่นกันหนึ่งคนจะต้องกลับบ้านจะเป็นใครหนึ่งคะแนนแรกผมจะขอจากพี่เอนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ หนึ่งคะแนนแรกของคณะกรรมการพี่เอจะให้ใคร วิน หรือ บาร็อก หนึ่งคะแนนแรกครับ
บาล็อกครับ
บาร็อกครับ1-0บาร็อกนำอยู่1คะแนนคะแนนที่2นี้ผมจะขอจากพี่สุนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ คะแนนที่2จะเป็นคะแนนตัดสินเลยหรือไม่ หรือต่อลมหายใจของวิน ถ้าวินไม่ได้1คะแนนนี้ วินกลับบ้านครับ
บาร็อกค่ะ
บาร็อกครับ พี่ชาครับ1คะแนนให้ใครครับ
ให้บาร็อกค่ะ
บาร็อกเช่นกันนะครับ3-0คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับก็สู้ต่อไปนะวินนะ
ครับ
นิ่งๆครับส่งกำลังใจก่อนกลับบ้านครับ
ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับน้องวินนะคะไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเรียนหรือว่าตามความฝันตัวเองให้สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
สมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริงมอบ 5,000 บาทครับ ขอบคุณครับวินครับเชิญครับ
พี่วินครับ
ครับ
ผมอยากช่วยพี่วิน เรื่องทุนการศึกษาแล้วก็คุณยายพี่วินนะครับขอมอบให้พี่วิน 10,000 บาทครับ
ลูกเด็กดี
ครับ
แสดงว่าเขาได้คุยกันแน่
ขอบคุณครับ ก็ต้องขอขอบคุณบาร็อกครับที่มอบ ทุนการศึกษาให้ในครั้งนี้ครับก็จะไปใช้ในการดูแลรักษายายใช้ในการศึกษาครับก็ขอให้บาร็อกสู้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
วันนี้บาร็อกก็ได้สร้างเรื่องราวที่ดีและน่าจดจำขึ้นอีกครั้ง จากการเป็นแชมป์เพียงแค่7สมัย แต่ก็ได้ช่วยเหลือและแบ่งปันให้กับเหล่าผู้เข้าแข่งขัน เหมือนเช่นวันนี้ครับ ที่เขาได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับวิน เป็นจำนวนสูงถึง 10,000 บาท เพื่อเป็นทุนการศึกษา และไว้ใช้ดูแลยายครับทำให้ตอนนี้ยอดเงินบริจาคของบาร็อกรวมแล้วทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาทแล้วนะครับ ต้องขออนุโมทนากับแชมป์ที่มีจิตใจเมตตาด้วยจริง ๆ และต่อจากนี้ไปลุ้นกันว่าบาร็อกจะได้เงินรางวัลกี่เท่าของแบงค์ในตู้มหาโชค ซึ่งเรามีสูงสุด 50 เท่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับการร้องเพลง ดังนั้นไม่ว่าจะสุ่มได้ร้องเพลงอะไร ต้องทำออกมาให้ดีที่สุดครับ และเพลงที่บาร็อกสุ่มได้ก็คือเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งของพี่ชายที่น่ารักไรอัล กาจบัณฑิต ซึ่งต้องบอกเลยนะครับวันนี้พิเศษสุดๆ เพราะว่าเจ้าของเพลงอย่างไรอัลก็จะมาขอช่วยบาร็อกในการร้องเพลงแลกโชคนี้ด้วย ซึ่งเสียงร้องของทั้งคู่จะหวานและไพเราะโดนใจขนาดไหน ไปฟังการร้องเพลงร่วมกันครั้งแรกของทั้งคู่เลยครับ
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำนาว
มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา
เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง
เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคยร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา
เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา
ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมา ไกล
เป็นเพลงที่ร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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 
ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาพื้นลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน
มีเสียงเพล อยู่ทุกหนปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลืนคลืน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มไปยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงโยกยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง
อ้าวโอเคทำไปยังไงฮะเป็นยังไง
หมดเลย
หมดเลย
ผม
ที่
ค่ะ
หมดเลยนะผมให้ไม่เหลือเลยนะโอ้ทำไปได้ทั้งหมด50ใบ
ครับ
ขอบคุณพี่อั้นด้วยขอบคุณพี่อั้นด้วยครับ
และตอนนี้ไปลุ้นกันว่าบาร็อกจะได้เงินรางวัล50 เท่าของแบงค์อะไรในตู้มหาโชค ซึ่งถ้าดวงดีก็มีโอกาสคว้าแจ็คพอตสุดพิเศษกับแบงค์สมหวังทองมูลค่า 100,000 บาทที่ตอนนี้แขกรับเชิญมหาโชคได้ใส่เข้าไปในตู้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ลุย
ถ้าปล่อยนะ
ข้างล่าง
แบงค์สมหวังทองนะครับถ้าเจอบาร็อก 100,000 บาทแต่ถ้าไม่เจอขอให้เจอแบงค์สมหวังมูลค่าสูงสูง ขอให้เจอแบงค์สมหวัง ทองแบงค์สมหวังทองแบงค์สมหวังทองแบงค์สมหวัง แบงค์สมหวัง500ครับ50เท่าของแบงค์สมหวัง500วันนี้รับเงิน 25,000 บาทครับ ครับผม อ่ะสรุปตัวเลขกันหน่อยนะครับผมอีกนิดเดียว
200,000อะ
สมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริง 199,000 บาทครับ อีกพันเดียวนะดูดิอีกพันเดียวก็ 200,000 แล้วอ่ะโอเคแต่มีข่าวดีมาบอกครับคุณผู้ชมท่านใดที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วนไม่ว่าจะเป็นนำเงินไปต่อยอดธุรกิจเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินให้กับตนเองหรือนำไปใช้จ่ายยามฉุกเฉินฟังทางนี้นะครับสมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทเปิดตัวแคมเปญใหม่สินเชื่อรถแลกเงินจำเป็นต้องใช้ไว้ใจสมหวังที่ไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดก็สามารถสมัครขอสินเชื่อได้ทั้งยังอนุมัติไววงเงินจัดเต็มและไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนอีกด้วยผู้ที่สนใจสามารถขับรถคู่ใจไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะรถบรรทุกรวมถึงหางพ่วง มาสมัครขอสินเชื่อด้วยตนเองได้ที่สมหวังเงินสั่งได้ทุกสาขาทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 021234000 หรือทาง LINE @สมหวังหรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง www.somwang.co.th นะครับกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวธนาคารทิสโก้เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถยนต์เงื่อนไขการให้สินเชื่อเป็นไปตามผู้ให้บริการกำหนดครับอย่าลืมนะครับหากคุณผู้ชมมีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วนอย่าเพิ่งตัดสินใจไปกู้นอกระบบให้ขับรถไปที่สมหวังเงินสั่งได้น้องๆพนักงานพร้อมให้คำปรึกษาทุกท่านขอบคุณข่าวสารดีๆจากสมหวังเงินสั่งได้แล้วกลับมาพบกันใหม่ไมค์หมดหนี้มหาโชคสวัสดีครับ
ทุกภาคทั่วไทยออกมามวนน้ำกันโอลาน้อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาเด้อมาฟังหมอลำมาเตยนำกับหมอลำส่งเครื่อง
สามีเขาเปลี่ยนไปจับได้ว่าเขาไปติดผู้หญิงใหม่ ก็เลยเลิกเลยค่ะ แล้วเขาก็ทิ้งภาระหนี้สินไว้ให้เรากับลูกโดยที่เขาไม่หันกลับมารับผิดชอบอะไรเลย ก็เครียดขนาดจนที่ว่า คิดที่จะทำร้ายตัวเองแล้วอยากหลับแบบไม่ตื่นมาเลยค่ะ
โปรดเถิดดวงใจมิใช่ห้ามห่วงถ้าหอบรักมาเพื่อลวงแม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่น
ส่วนไม่สวยนะลูกส่วนเพลงไม่สวยแต่ธรรมชาติเพลงมาได้อยู่
ก็เลยรอด